แล้วก็มาถึงขั้นตอนกลบดินแล้วนะคะ หลังจากที่เราใส่ฟางเสร็จเรียบร้อยให้ทั่ว ไม้ทั่วแผ่นแล้วนะคะ ทั่วเตาแล้วเราก็ใส่ดินได้ ตักดินขึ้น กลบบนเตาได้ค่ะ ใส่ให้ทั่วนะคะ ใส่หนาเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะ ดินเนี่ย
อบความร้อนได้ดี
เพื่อที่จะให้มันเก็บความร้อนได้ดี แล้วก็ ด้านหน้าเตาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลุบ่อย พอเราจุดไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็จะมีรูรั่วลงเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ดินเยอะๆ หนาๆ เน้นๆขอบๆให้เยอะๆนะคะ เหมือนที่เราใส่ฟางตอนแรกอะค่ะ ขอบๆเนี่ยเราใส่อัดๆเยอะๆเลย คืนแรกเนี่ยการดูแลจะเหนื่อยหน่อย <laughs> เพราะดินมันจะลุ ลุก็คือการที่ดินมันร่วงลงไปข้างๆเนี่ยค่ะ มันระเบิดแล้วก็มีรูอย่างเงี้ยค่ะ รูอากาศออกเงี้ยเราก็ต้อง คอยเอาฟางมาปิดรู ใช้ดินกลบ คือถ้าถามว่า ไม่ใส่ฟาไม่ได้ไม่ใส่ฟางไม่ใส่แผ่นได้ไหมใส่แต่ดินได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ขั้นตอนการเก็บถ่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใช้คนเยอะ ก็ สามารถทำได้ แต่เราทรัพยากรคนน้อย <laughs> ทำตามกำลัง ทำแบบนี้มันก็จะเก็บถ่านง่ายหน่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ การกลบ ดิน บนเตา ยิ่งหนายิ่งดีค่ะ แต่จะเหนื่อยหน่อย <laughs> พอหลังจากนั้นเราก็จะขุดปล่องอากาศ เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ
โอ้ยขาดแม่มาจากนู้นขาดด้วย